ราสมุส ฮอยลุนด์ได้ออกมายืนยันว่าตัวเขาเองไม่เคยกังวลเกี่ยวกับเรื่องผลงานในการยิงประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยในปัจจุบันเขายิงมาได้สี่เกมติดต่อกันแล้ว และในเกมล่าสุดฮอยลุนด์ก็เป็นผู้ทำประตูขึ้นนำในเกมที่ทัพปีศาจแดงเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ สามประตูต่อศูนย์ และช่วยให้ทีมของเอริกเทนฮากขยับขึ้นไปรั้งอันดับ หก ของตารางคะแนนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางฮอยลุนด์ก็ได้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตว่าผมเชื่อมั่นในตัวเองมาโดยตลอด มันก็แค่เกี่ยวกับจังหวะที่มันจะต้องดำเนินไป เมื่อคุณทำได้หนึ่งประตู จากนั้นสองประตู มันก็ทำให้โมเมนตัมเริ่มเข้ามาหาคุณ และผมก็เริ่มเชื่อมต่อกับทีมได้แล้ว ผมได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมและกุนซือ เพราะเราต้องการช่วยทำให้ทีมดีขึ้น ผมอยากจะมีส่วนร่วมมากที่สุด ดังนั้นแล้ว ผมจึงทำงานหนักมากด้วยการดูเกมของตัวเอง เพื่อหาสิ่งที่จะนำมาปรับปรุง และผมก็คิดว่าตัวผมเองมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาก เมื่อเทียบกับตอนแรกที่ย้ายมาที่สโมสรแห่งนี้ และหลังจากนี้ผมก็จะทำงานหนักต่อไป เพื่อช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จให้ได้ ทางราสมุส ฮอยลุนด์ถูกวิจารณ์อย่างหนักจากการย้ายมาจากอตาลันตาด้วยค่าตัวมหาศาล เพราะแข้งรายนี้ไม่สามารถทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้เลยตลอดช่วง สี่ เดือนแรก แต่เขาก็เริ่มมาทำผลงานได้ดีนับตั้งแต่ยิงประตูชัยได้ในเกมกับแอสตันวิลล่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม และก่อนหน้านั้นในเกมที่ชนะวูฟ ฮอยลุนด์ก็เพิ่งทำลายสถิติของคริสเตียโน โรนัลโดด้วยการเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดของทางยูไนเต็ดที่ยิงและแอสซิสต์ได้สองนัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก จากนั้นในเกมกับเวสต์แฮมเขาก็ได้ทำอีกสถิติด้วยการเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้สี่นัดติดต่อกันให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันเกิดของตัวเขาเองในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอีกด้วย หลังจากนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าราสมุส ฮอยลุนด์จะยังคงรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ได้หรือไม่นะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ